แลนด์มาร์คแห่งใหม่ที่จังหวัดลพบุรีกันดีกว่าครับคุณผู้ชมครับไปที่เทศบาลเมืองลพบุรีมีการผุดไอเดียนะฮะในการสร้างแลนด์มาร์คใหม่ด้วยการวาดลวดลายลงบนพื้นถนนแบบสตรีทอาร์ตนะครับอยู่ใจกลางเมืองลพบุรีด้านหน้ามีการสานต่อแผนงาน Big Cleaning ครับเพื่อคืนเมืองลพบุรีที่สดใสสวยงามให้กับคนลพบุรีครับ ที่สี่แยกไฟแดงเส้งเฮงใจกลางเมืองลพบุรีนะครับซึ่งเคยเป็นจุดที่ลิงตึกเนี่ยเคยอาศัยอยู่อย่างหนาแน่นเทศบาลเมืองลพบุรีครับโดยทางเจ้าหน้าที่งานรักษาความสงบเรียบร้อยเทศบาลเมืองลพบุรีพร้อมด้วยคณะครูนักเรียนครับที่มาจากชมรมศิลปะศึกษาโรงเรียนเทศบาล 4 ระบบสาธิตเทศบาลเมืองลพบุรีได้ร่วมกันลงสีตามแบบร่างนะครับที่มีการร่างเป็นแบบไว้เมื่อวันที่ 27 พฤศจิกายนที่ผ่านมา โดยรูปแบบที่วาดไว้ในครั้งนี้นะครับก็เป็นการร่วมกันออกแบบนะฮะโดยนายจำเริญสละชีพนายกเทศมนตรีเมืองลพบุรีและคณะครูกลุ่มสาระการเรียนรู้ศิลปศึกษาโรงเรียนเทศบาล 4 ระบบสาธิตเทศบาลเมืองลพบุรีซึ่งก็เน้นสีสันความสวยงามแบบสตรีทอาร์ตนะครับโดยใช้สีที่คงทนแล้วก็ได้มาตรฐานคาดว่าจะใช้เวลาในการดำเนินงานประมาณ 2-3 วันนะครับทางด้านนายจำเริญสละชีพนายกเทศมนตรีเมืองลพบุรีครับก็ได้เปิดเผยนะครับว่ามีแนวคิดให้การสร้างสี่แยกเส้งเฮงนี้ให้เป็นแลนด์มาร์คแห่งใหม่ด้วยการวาดลวดลายลงบนพื้นถนนในรูปแบบสตรีทอาร์ตบนพื้นถนนที่สวยงามนะครับหลังจากที่ได้เคยได้สร้างความประทับใจมาแล้วในการทาสีเส้นจราจรบริเวณด้านหน้าพระนารายณ์ราชนิเวศและมีประชาชนก็มาถ่ายรูปกันเป็นจำนวนมากครับจนกลายเป็นแลนด์มาร์คที่มีประชาชนชื่นชอบครับ
นอกจากนี้ทางเทศบาลเมืองลพบุรียังได้ดำเนินการทาสีตีเส้นจราจร เส้นขอบฟุตบาท ทางม้าลายในเขตเทศบาลเมืองลพบุรีใหม่ทั้งเมือง ซึ่งเป็นหนึ่งในแผนการ Big Cleaning เขตเทศบาลเมืองลพบุรี เพื่อคืนเมืองลพบุรีที่สดใสสวยงามให้คนลพบุรี ซึ่งก็สร้างความประทับใจให้กับประชาชน แล้วก็นักท่องเที่ยวที่พบเห็นถึงความเปลี่ยนแปลงของเขตเมืองลพบุรี หลังจากที่มีการปฏิบัติการควบคุมประชากรลิงลพบุรี ได้มีการจับลิงย้ายไปอยู่ณอนุบาลสัตว์เทศบาลเมืองลพบุรีนั่นเองค่ะ